สวัสดีครับ ว้า เดก้าสีแดง สีแดงหรือสีชมพู สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกท่าน นี่ก็มาอยู่กับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งครับ วันนี้เราก็มาชมทีมงานพี่ปอครับ พี่ป๊อก โรบอคอป รถแรง รถแรง นี่ก็ถมสระครับ ถมสระ อู้ ดินน่วมมากเลยอ่ะ อย่าติดเด้อ ปล่อย ปล่อย เฮ้ย ทำไมมีผู้สาวอยู่หน้ารถเลย ไกลไหม ไกลไหม
ไปกลับประมาณ 30
อู้ ไปกลับ 30 โลครับ อีกทำอะไร โอ้ อยู่ตั้งนานไม่ติด ดีดเอา เล่นท่ายากอีกแล้ว ข้างหน้ากำแพงด้วย หักล้อมาทางนี้วะ หักล้อมาขวาวะ เดี๋ยวรถไถดันก่อน สระนี่ลึกนะนี่ อู้ ขี้ตม ไล่ขี้ตมออก เดี๋ยว ยัง ให้แกดันมาก่อน แกกำลังดันดินอยู่ โอ้ สุดยอดเลยครับตา ยก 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 โอ้ วิ่งไปกลับ 30 โล โยกอย่างนั้นแหละ อีก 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 อีกรอบ หมดแล้ว ไปเลย โอ้ เอาดินกลับคืนทำไม เขาให้เทดินให้หมด เอากลับคืนทำไม ดินมันเป็นขี้เลนอย่างนี้มันก็ยาก ขี้ตม หลุมเยอะครับ ขี้ตม ตานี่สุดยอดมากเลยครับ ดู แกใช้นิ้ว เอ้ย แขนข้างเดียว สุดยอด แกใช้ขาข้างซ้ายบังคับพวงมาลัยครับ สุดยอดมากเลย จะใช้ขาข้างซ้ายประคองพวงมาลัยบางครั้ง ก็ใกล้จะเต็มแล้ว ตาจะวางสนุกอีกแล้ว มาอีกแล้วครับคันหนึ่ง เด็กก้า ทำไมแกไม่ให้เทตรงนี้แล้วก็ดันน่าจะง่ายกว่า ทางนั้นมันเริ่มทรุด ดินใหม่ โอ้ เด็กก้า ถอยแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวจมจะเอาขึ้นยาก โอ้โห คันนี้จะลงตรงไหน อู้ เด็กก้าสีฟ้า เขตนี้เล่นแต่เครื่องธรรมดาเลย มีแต่เครื่องธรรมดา คอมมอนเรลไม่ค่อยมี นี่ก็เด็กก้าน่าจะเป็น 100 เอ้ย ไม่ใช่ 100 ดิ 210 หรือเปล่า หรือว่า 195 ทีมงานมังกรทรัพย์ นู่นๆๆ ถอยไปลึกๆ เลย เอาช็อตเด็ดเด้อ ปล่อย เทเลยครับ ไม่กล้าลง อันตรายครับ ลงไปนี่อันตรายครับ พอ ยกเลย แฮ่ เตรียบ เตรียบ <laughs> เสียงลั่น เสียงลั่น โอ้โห หอบดีมากเลย นี่ก็กว่าจะหมด กว่าจะเต็มตรงนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกัน เพราะว่าสระมันลึก สระมันลึกมาก โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ